สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ความชั่วความร้ายนะครับจุดใหญ่สำคัญที่สุดก็คือกิเลสตัณหาที่อยู่ภายในจิตใจมนุษย์นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เปรียบเสมือนความดำมืดนั่นเองนะที่เกิดมาจากความไม่รู้ถ้าคนเรารู้เรื่องของบาปบุญรู้เรื่องของกฎแห่งกรรมอย่างถูกต้องแท้จริงนะเข้าใจกฎไตรลักษณ์อย่างถูกต้องแล้วเนี่ย เราจะระมัดระวังมากนะครับที่จะไม่ทำบาปกรรมแล้วก็เร่งสั่งสมบุญกุศลนะครับแล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์เพื่อเป้าหมายนะคือเรื่องของทุกข์นะการรู้เหตุแห่งทุกข์ นะเรื่องของความดับทุกข์และรู้เหตุนะครับให้ถึงซึ่งความดับทุกข์นะหรืออริยสัจสี่นั่นเองนะครับแต่ด้วยความไม่รู้นั่นเอง ในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะครับเรื่องของกฎแห่งกรรมนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วผลแห่งวิบากกรรมนะครับ นะด้วยความไม่รู้นี่เองเปรียบเสมือนความมืดนะถึงแม้เราลืมตาตื่นอยู่นะแต่เราก็ทำกรรมชั่วไปโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความชั่วร้ายเนี่ยนะจึงเปรียบเสมือนความมืดมิดนะที่กำลังปกคลุมจิตใจนะครับอย่างเรื่องของการผิดศีลธรรมผิดศีลห้านะเรื่องของการเบียดเบียนการฆ่าทำร้ายทำลายชีวิตสัตว์นะต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นนะเรื่องของการผิดบาป นะเป็นความมืดมิดประการหนึ่งนะครับประการที่สองก็คือเรื่องของนะความทุจริตนะหรือเราจะบอกว่าเรื่องของการลักทรัพย์นะการหาทรัพย์โดยมิชอบนะการลักขโมยนะการนำของผู้อื่นนะซึ่งไม่ถูกต้องตามศีลธรรมนะครับเอามาเป็นของตนเอง นะการลักทรัพย์การปล้นการขโมยนะครับการทุจริตต่างๆนะซึ่งได้มาโดยทรัพย์ที่ไม่ชอบเนี่ย ก็ถือเป็นความดำมืดนะหรือความไม่รู้ภายในจิตใจมนุษย์อีกประการหนึ่งนะครับซึ่งเวลาเราดูข้อมูลข่าวสารในยุคนี้เราบอกว่าน่ากลัวโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจนะครับเราใช้อำนาจนั้นโดยทางมิชอบนะในการทุจริตในเรื่องของการคอร์รัปชันในการเรื่องของการทำบาปกรรมทั้งหลายนะครับประการต่อมาก็คือเรื่องของการผิดศีลข้อสามนะเรื่องของการเรียกว่ามักมากในกามนะการที่ไม่รู้จักสันโดษในกาม การที่ไม่รู้จักสันโดษในคู่ครองเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ในยุคสมัยนี้นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นความชั่วร้าย ที่เปรียบเสมือนความมืดมิดที่ปกคลุมจิตใจนะเพราะว่าผู้คนไม่รู้ว่ามันมีบาปนะมันมีอกุศลประการใด นะด้วยความไม่รู้ทำลงไปนะที่มาจากแล้วก็มิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิดว่าบาปไม่มีบุญไม่มี นะผลแห่งบาปไม่มีนะครับและเมื่อมีการทำผิด นะในศีลต่างๆนะครับก็ปกปิดนะหรือว่าบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับเพื่อตัวเองพ้นผิดนะพ้นกฎหมายพ้นบทลงโทษการถูกตำหนิติเตียนนะในสังคมในชุมชนต่างๆก็แล้วแต่ แต่ความจริงก็คือความจริงที่อยู่ในจิตใจนะตนเองรู้ดีนะครับว่าผิดศีลข้อหนึ่งในเรื่องของการเบียดเบียนฆ่าสัตว์ทั้งหลาย นะในเรื่องของการประพฤติผิดทุจริตนะใน อาชีพการงานในอำนาจการได้ทรัพย์มาซึ่งการลักขโมยเขาก็ดีนะจี้ปล้นหลอกลวงเขาก็ดีนะทุจริตในอำนาจหน้าที่ก็ดีหรือเรื่องของการผิดศีลมากๆในกามก็ดีนะครับและสุดท้ายก็มาจากเรื่องของการขาดสตินั่นเองนะความที่ไม่รู้ นะครับนะว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำนะเมื่อไม่มีสติก็ไม่มีปัญญาที่จะสามารถแยกแยะได้ นะว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่วนะครับเพราะฉะนั้นศีลห้าเนี่ยถึงบอกเป็นหลักประกันที่สำคัญของความเป็นมนุษย์ ที่จะไม่ให้ตกต่ำนะไปสู่กำเนิดอบายภูมิสี่นะนรกเปรตอสุรกายแล้วก็เดรัจฉาน ซึ่งก็คือผู้รักษาศีลห้าได้ดีเนี่ยก็คือผู้ที่มีสติ นะครับแล้วผู้พอมีสติ บ่อยๆจิตก็สงบเป็นสมาธินะครับก็มีปัญญาในการพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญถึงนะการกระทำและผลของการกระทำก่อนที่จะลงมือกระทำนั่นเองจึงสามารถที่จะยับยั้งชั่งใจนะไม่ให้จิตตัวเองเนี่ยถูกปกปิด นะครับมืดมิดนะด้วยความไม่รู้นั่นเองนะครับจนกว่านะผู้นั้นจะเจริญสติภาวนานะครับเจริญสมถวิปัสสนาภาวนาจนบรรลุธรรม นะเมื่อบรรลุธรรมแล้วเนี่ยนะครับจิตก็จะถูกคุ้มครองรักษาด้วยอริยมรรคมีองค์แปดประการนะถูกคุ้มครองด้วยศีลถูกคุ้มครองด้วยสมาธิถูกคุ้มครองด้วยปัญญานะครับก็จะปิดกำเนิดอบายนรกนะเปรตอสุรกายเดรัจฉานนั่นเองนะครับก็เป็นผู้ที่มั่นคงเที่ยงแท้นะครับต่อสุคติภพสุคติภูมินะตราบจนถึงนิพพานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ความชั่วร้ายจึงเปรียบเสมือนความมืดมิดนะที่กำลังปกคลุมจิตใจโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับนะเราจะต้องมองเห็นแสงสว่าง ที่ปลายทางนะที่เปรียบเสมือนเรียกว่าเข็มทิศนะพาให้เราออกไปจากความมืดความไม่รู้ความบอดนะมิจฉาทิฏฐินั่นเองนะจนกว่านะเราจะ บรรลุธรรมนะต้องเรียกว่า ทำลายละนะกิเลสตัณหาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในภาวะของความมืดมิดนะครับของโลกจากความชั่วร้ายเนี่ยคนดียิ่งต้องเข้มแข็งนะครับคนดียิ่งต้องนะอดทนต่อความชั่วร้ายทั้งหลายอดทนต่อการยั่วยุนะยั่วยวนนะครับจากนะโลภโกรธหลงนั่นเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ